จ้า ท่านผู้ชม มื้อนี้มากินข้าวกับไข่กับปูอัดเด้อจ้าท่านผู้ชม อันนี้ก็มีพร้อมเด้อ หน่อไม้เด้อจ้า ท่านผู้ชม ขอเวลากินก่อนจ้า ฮ้อนบ่นี่ตุ๋นไข่
ซิมเบิ่งโลดแม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่นี่แม่ กินมากเลย แต่ว่าฮ้อนบ่
ชิมเบิ่งโลดแม่ใหญ่ว่ามันฮ้อนบ่
บ่มีช้อนมาเอาเด้อบ่ เบิ่งนี่ ไข่แตก น้ำหยังนี่ แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดงานยังมากินข้าวนำเบลแซ่บเด้อ แม่นี่เฮ็ดแซ่บแซ่บ เรื่องจ้า อยากกินอิ่มแล้วอยากไปเล่นจ้า ให้ชม บ๊ายบาย